ขอเชิญตัวแทนอัยการเริ่มพิจารณาคดีได้
ในนามของอัยการ ขอฟ้องร้องจำเลยนายสิริมาลีเทศในข้อหาล่วงละเมิดทางเพศค่ะ
จำเลย มีข้อแก้ต่างอะไรไหมครับ
ท่านผู้พิพากษา ทางจำเลยขอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาครับ
จำเลยนายสิริมาลีเทศได้ไปร่วมดื่มเหล้าสังสรรค์กับเพื่อนร่วมงาน พร้อมกับนางสาวปรียาจารุวัฒนะผู้เป็นเด็กฝึกงาน ต่อมา จำเลยได้ขอให้นางสาวปรียาช่วยพยุงเขาไปส่งที่รถ โดยอ้างว่าเขาเมาจนเดินไม่ไหว และจำเลยยังอ้างอีกว่า ในขณะนั้นมีคนขับรถมารออยู่ที่รถ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ไม่มีใครอยู่ที่ลานจอดรถเลยแม้แต่คนเดียว หลังจากนั้นจำเลยได้ขอให้นางสาวปรียาอยู่รอจนกว่าคนขับรถของเขาจะมา เขาได้ใช้กำลังยื้อและพยายามบังคับขืนใจเธอ เราไม่พบหลักฐานที่เป็นบันทึกการโทร ว่านายสิริได้โทรหาคนขับรถของเขาในวันที่เกิดเหตุเลยค่ะ จากหลักฐานจะเห็นได้ว่า ไม่มีบันทึกการโทรใดๆ ตั้งแต่หลังเวลา 6 โมงเย็นไปแล้วด้วยซ้ำ นายสิริ พยายามล่วงละเมิดทางเพศนางสาวปรียาบนรถคันนั้นค่ะ ได้ยินมาว่า จำเลย มีพฤติกรรมชอบลวนลามหรือแตะเนื้อต้องตัวคุณมาก่อนอยู่แล้วใช่หรือไม่คะ
เขาชอบบอกว่าปวดตึงที่บ่า แล้วขอให้ฉันนวดให้ ดิฉันไม่เคยเต็มใจเลยสักครั้ง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ เลยต้องนวดให้เขาทุกครั้งค่ะ
ไม่จริง ผมมาพูดตอนไหน
ข้อเท็จจริงเนี่ยพยานและหลักฐานไม่แน่นพอนะครับที่จะนำมาอ้างอิงได้
การคุกคามทางเพศในที่ทำงานหาหลักฐานมาพิสูจน์ได้ยากค่ะ
ผู้เสียหายอาจจะแต่งเรื่องขึ้นมาเองก็ได้นะครับ ศาลจึงเน้นที่หลักฐานเพื่อจะนำมาอ้างอิง ไม่ใช่ผู้ชายทั้งโลกเนี่ยก็คงต้องไปขึ้นศาลกันหมดแล้วถ้าโดนข้ออ้างนี้ ดังนั้น จำเลย ขอปฏิเสธข้อกล่าวหานี้ครับ
ศาลจะพิจารณาเองนะครับ ว่าคำให้การของผู้เสียหายเนี่ย น่าเชื่อถือไหม
จำเลยเขาพูดกับคุณว่ายังไงคะก่อนที่คุณจะออกจากรถมา
เขาบอกกับฉันว่า ห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกกับใคร หรือว่าแจ้งความ ไม่อย่างนั้นเขาจะไล่ฉันออกค่ะ
การคุกคามทางเพศในที่ทำงานถือว่าเป็นปัญหาในการใช้อำนาจในรูปแบบหนึ่งค่ะ อำนาจ แบบที่รองประธานอย่างคุณสิริมี แต่ลูกจ้างชั่วคราวอย่างคุณปียาไม่มี ขอให้ศาลโปรดพิจารณาถึงหัวอกผู้ถูกกระทำด้วยค่ะ